บายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าสาวนางเห็ดปลาแข่งฝนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เห็ดหยังกินมานี่ฮะ
เผาปลา
อันสาวนางซื้อปลาสามโตนี่ห้าสิบพันเนาะ
แม่นสองโลพี่น้อง
สองโลโลละ แปดสิบบาทเนาะ
แม่น
โลละแปดสิบบาทสองโตก็ก็ร้อย
โลหนึ่งแปดสิบบาท
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะพี่น้องมาเผาสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น
อืม
ซื้อปลาเผามาเด้อมาสู่แม่น้อยสาวอ้นเบาหน้ากินนำกันพี่น้อง ปลาแข่งฝนเลยได้นี่นาง
แต่งคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แข่งฝนเลยพี่น้องเอ้ยฝนมาเลยพี่น้อง
ฝนตกห้ามแล้ว
ฝนทำสุ่มเย็นเลยพี่น้องจ้าเนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดแข่งฝนเลยเลยเนาะก็บ่มี <laughs>
กำลังครัวเพราะว่าฝนตก
เด็ดอยู่ดาวดาว ปลากัน
ใช้วันใช้เขาเนี่ย
สิยัดหัวซิงไข่ใส่ ไปแก้ข่าวอ้าวคนยังดิ้นดาวๆอยู่บัดนี้ <laughs> เอาบีออกก็ยังบ่ตายเนาะ นี่กับ เพิ่นซื้อเอามาเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดแจ่วส้มกินกับ บ่าวอุ้มกัน ดังไฟให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนนะเปียกหมดแถวนี่ เปียกเข้ามาในนี้จะน้อยหนึ่งก็ มันคันคันฝน สาดมาข้างนี้แหละมันสิอันนั้น มันเปียกรถมันมันยังยังบ่มีหลังคา ดึงหลังคาออกออกมาจากนี่ก็สิโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย พอดีแหละหมู่คู่มาห่มหมดแถวนี่ อ้าวสองผัวเมียไปตากฝนมาเนี่ย
เอาผมกันพี่น้อง
เอาเวิ้ง <laughs> นี่เพิ่นก็สิทำการ เผาเลยบ่
เอา
ถ่านแดงก่อนเนาะ
ไปทานแดงก่อน เอาเอือกเอาหัวไฟหยัดก่อนพี่น้อง
เอาหัวสิงไข่ใส่ก่อน สิงไข่หยัดใส่น้องวันใหม่
สบายดีไหมลูก
สวัสดีลุงป้านา
น้องมิว
สวัสดีลุงป้านาอา
เฮ้ยเก่งเลยพี่น้องเอ้ยเว้าได้เลยล่าคลิปก็ได้เลย
มีสนางจะเป็นนัวใส่นี่เด้อพี่น้อง
เริ่มเก่งแล้ว เอาคือเอาแป้งนัวใส่ในหั่น
ให้สิ้นนัวๆเด้ทางในเด้
บ่โอ้สูตรใหม่ตัวนี้เนาะ
สุดใหม่สุดใหม่
สูตรใหม่เลยพี่น้องเด้อเรียนสูตรสาวนางเด้อพี่น้อง
ให้สิ้นปลานัวๆ
<laughs> เอาเอาโห้ยผงนัวใส่ทั้งอันนั้นมันทั้งท้องมันเพิ่นว่า
ใส่หม่องตัวเฮาปาดนี่เด้พี่น้องนี่
อืม
ใส่จักบวงหนึ่ง
อืมอืมอืม
บัดปิ้งเฮาสุกแล้วก็ เป็นนัวเพิ่นจะเปื่อยเอือบใส่สิ้นเลยเด้
มันก็จิละเอือบเข้าไปเลยเนาะเออละลายเลยเนาะ
ละลายไปเลย
อ๋อมันจิละลายเลยเพิ่นว่าพี่น้อง
สั่งบอก
น้องนัดก็ยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องเรา บอกเนี่ย
น้องทองก็ยังบ่ทันเลิกโรงเรียนมาคือกันจ้ะพี่น้อง
ฝนก็ตกแล้วเนาะ
ฝนก็มาก่อนแล้วฟ้าห้องตุ้มๆอยู่
ฝนตกหลัดหนาเลย
ฝนตกหลัดแล้วนี่ ฟ้ามาเหลื่อมนำ มาในใส่หยังสาวนางเกลือ
ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่ละลาย
ใส่เกลือลงไปจ้า โอ้เกลือแล้วเนาะ
เกลือใส่แป้งนัวกันหน่อยหนึ่ง
ผงนัวอีกบ่
ใส่หน่อยหนึ่งเอา
ใส่โลสิเป็นหยัง
เต้น
มันจังนัว
แป้งนัวนำ
<laughs> ระวังอันนั้นมันบาดได้เลย
ระวังแต่ อันนี้และยันปัด
เออเอาไว้แล้วจังเนาะ
เสียบแล้ว
รอให้อันนั้นก่อน
ไฟเฮาติดเฮาจังแล้วนะ
บ่ติดแต่พี่น้องนะฝนตกรอให้มันก่อนเฮาจังจังสิปิ้ง ห้องสะอดแน่
โอ้น มาเด้อมาเด้อ กินปลาเผา
เพิ่นห้องคนท้องก็เด้อพี่น้องเด้อ ห้องคนท้องมากินปลาเผานำกันจ้า
บ่ให้เพิ่นนอนหลาย
หมอยเนาะ แม่นแหละ ฝนกับมีเวียบอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ห้องอยู่พงยินบ่เสียงฟ้าห้อง
ฝนจะตกปกแปกปกแปกปกแปกเนาะ
ปอกแปกปอกแปกอยู่
แม่รถเจ้าขึ้นมาเลยค่ะป้า ระหว่างรอเฮาก็สิเฮ็ดแจ่วถ่าเด้อพี่น้องถ่าไผ่ติดแดงๆค่ะก่อนวันนี้สนางจะเอาพริกกับมะนาวไปล้างก่อน
สูตรสนางบ่นี่บ่
แมนแมน เด็ดก่อนพริกกันเด้อพี่น้อง
สูตรสาวนางพาแซ่บจ้ะพี่น้อง พริกกระเทียมมันใส่ยังค่ะ รากผักชีนำบ่
แม่นสิหากผักชีเด้อพี่น้อง
รากผักหอมป้อมผักชีพี่น้อง มันจังหอมเนาะ
ผักหอมป้อม ก็ใส่กลางเพิ่นจะนำ
อ๋อ จ้างมันก็ใส่ไปนำจ้า
อืม นี่สนางก็ใส่เป็นนวมเด้อพี่น้อง สองบวงเกลือเด้อพี่น้องน้อยหนึ่ง น้ำตาลแบบนี้
น้ำน้ำตาลลงไปนะพี่น้องนะ แล้วขึ้นก็มาตำตำให้มันเข้า
มันนี้ก็ตำกันเด้อพี่น้อง ตำแรกๆอาจจะเอามะนาวใส่น้ำล้างมันเนี่ย
นี่ก็ใส่หมักนาวมาสนางเนาะ
แม่นปาดมะนาวก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
ปาดมะนาวก่อนใส่จักสองหมากเนี่ยก็พอแหละ
บุดแห้ง อย่ามันเผ็ดเกินไปเนาะโอ้
แม่น
เผ็ดละอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาได้จ้ะพี่น้องมาเลย
มะนาวสนางก็ใส่สองหมากเลยเด้อพี่น้อง
หอมเลยเนาะหอมบักนาวเนาะสนางเนาะ
อืม หอมมะนาวเลย
แม่จะเห็นแจ๋วยังไง
แจ่วส้มแจ่วซีฟู้ดนั่นเลยลูก
แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องป้องปลายหมดทุกผู้ทุกคน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้เฮากะ ผ่าแต่เผาปลาเนาะพี่น้องเนาะ แก้วก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ถ่านก็เริ่มแดงแล้วจ้าพี่น้อง
เฮาก็ติดเลยเนาะพี่น้องติดแดงค่ะแล้วสนางก็เอาปลาขึ้นมาย่างเลยเด้อ เอาอ้น
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่ปุ้งมีแต่นอนกับนอนแม่ปุ้งเนี่ย
โอ้ยอยู่ในห้องเนาะฝนตกลิ้นบนโอกาสนอนแล้ว
<laughs> เออ นี่เบากะหน้าก็มาแล้ว พากันชวนมากินปิ้งปลาเผานำกัน ปิ้งปลาเฮาก็ใกล้จะสุกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่ตัวแม่ตัวเจ้าก็ไม่ค่อยนะ
งานเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมาเด้อพี่น้อง
อันไม่ถีบตัวที่สีอันนั้นแหละคืออ่อนแหละ
นี่ยังบ่ถ่ายสุดบ่ลูก
น้องทองเพิ่นก็เลิกแล้ว
ทำไมดีจ้ะพี่น้อง
วันนี้
โอ้ยน้องนัดต่างจาก
ปลาเฮาก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง แจ่วก็แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บพี่มือสานางพาแซ่บได้
ส้มคนเห็ด เพิ่นเฮ็ดเองเด้เพิ่นว่า
มามาพี่น้องมากินนำกัน อืม
สบายดี
สบายดีรอบสองพี่น้อง
เอาได้ไหม
สบายดีเบิดมื้อ
อ่ะเอานั่งตักเลยนะ มืดๆแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
ไปอยู่กลางห้อง
กันน้องอ่ะ
เอาสบายดีพี่น้อง
นี่บ่ นี่นะ
อีกตัวหนึ่งยังไม่ทันสุกพี่น้องเอ้ย
เออกลางห้อง
ก็เลยเอาก่อนตัวหนึ่ง
ไปนั่งถ่าแล้วมันล้นเนาะ
สองตัวเนาะ เด็กๆอีกผ้าหนึ่ง มีสองผ้าพี่น้องเลย
เอานะ สามทางมีสองผมเมียเอาวะ
ฮ่าฮ่า
มันย่างคนละเถื่อนั่นแหละเนาะ
แน่เลย
ตอนมันน้อย
เตาเฮา มันน้อยแน่เนาะน้องสนางเนาะ
ตาหาน้อย กับเล็กจริงเขามันก็อันน้อยนี่ ฮอดฮอด
ว่า ผักสลัดทางหัวมาเนาะ
ไม่
เออเออเออเอา
เป็นยัง
เอาไม่ถูกวะ ทางกระดาษเลย
แม่รวมเด้ มันไม่ถูกนะ เอาไหม
นี่บ่
นี่นี่
เหยียบเอาเลย อ้าวนี่มันลงเอามันถูกมันเนี่ย
อ่ะอืมนี่
เหยียบมัน
คุยกันจ่อยได้ โตกันได้
มีตูมีตุยกับจอยบ่
เออ
เอาไม่ถูกขาว เดี๋ยวซีฟู้ดแซ่บๆตอนนางเห็ดพี่น้อง
เออ เรื่องไม่ถูกนี่เอาโอ้
อืม
เอาบุญทองนะ
นั่น เล่นเล่นนี่อ้นนี่ อ๋อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ถูกฝีมือพอวันนั่นเฮ็ดเอง
เออเนาะ
อืม
แม่นแล้ว
เราเห็ดเองนั่นตัวนี้
เฮ็ดเองนะ
เปลี่ยนเองเรืออยู่ได้นะอยู่ในนั้นก็ยังเรือมันก็หลายอยู่ไม่ได้มันได้
เออบ่ถือกันอืมจ่อย
เดี๋ยวเราก็ได้
<laughs> ตัวดำกับบ่ถือเอง
อืม
อืม
โตกันแล้ว
เก็บสองผ้าพี่น้องเลยผ้าเด็กๆนำ
เป็นของคอยที่ว่าต่อกันนะ
เออ มันบ่โทษดอก
ผู้สูงผู้เตี้ยเนาะ
อืม
ไม่ได้ก็ได้
อืม
หมู่เพิ่นเว้า
แต่ตอนนั้นเนาะ
แซ่บบ่
พูดอะ
เอาละแน่มึงตะล่ำตั้งแต่ตีนขึ้นหัวเพิ่น
จะมาของเขาแล้วเนาะ
แม่เบิ่งเมียเพิ่นพร้อมแล้วบัดนี้
ผู้ที่สองแล้วเมียมันนะ
ไปแหละ
ปะกันแล้วควร
หมูเพิ่นหมูนาน่า
โง่วะ
ลูกนะ กำลัง ที่ห้าปีก็ตายนะ ไปเหยียบเหล็กตะปูแล้วไปตีตะน็อต
เออ
โง่อยู่ว่าผู้นี้ได้เมีย
อืม
เออ
เตี้ยแล้วบอกใส่ตนาเฮารถหั้นนะ
อืมอืมเสียความรู้สึกเขาเลยเขาเตี้ยเนาะ
อืม
อืม
เหี้ย
เฮารถเลือดตาแน่เบิ่งเพิ่นเบิ่งสารลูกเพิ่นโอ๊ย เฮาเลยอยากหักทางออกรถ อีนี่แหละ
มันความเจ้าอยู่
ตัวเองดูดีซะก่อนก่อนที่เลือกได้มีสิทธิ์เลือกได้ฮะ
เขาจะว่าแม่เนาะ
อืม
บอก คนมันนั่นนะคนเมาเนาะเขาก็เป็นนั่น
อืม เดี๋ยวว่า มันตัวเองเลย
แซ่บแซ่บ
ประตูน่ะมาเจอผักสลัดมาเนาะมันเข้ากันเนาะ
อืม
ไปเรียนให้ผักสลัด
แซ่บ
เอาไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออำลาพาจากเลย
<laughs> ไปเลย
ขอบคุณเด้อปลาเผามื้อนี้
แม่น
ขอบคุณเจ้าภาพ
ใจสนใจ
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามพาแซ่บเด้อพี่น้อง
โฆษณาเขาไว้เด้อ
มาแท้
บ๊ายบาย